Nice and slow. Just let your mind be free and come in close. All the good girls, they go to heaven.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง Soul Reaper ที วี and Anime วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับอนิเมะปี สองพันสิบเจ็ด ชื่อว่า Darling in the franxx นะครับผม ความรู้สึกที่ได้ดู มันค่อนข้างที่จะทำให้ผมรู้สึกสนุกมากๆ มีตัวละครอยู่หลายตัวละคร สองตัวที่เด่นในเรื่องก็จะมีฮีโร่กับซีโร่ทูนะครับผม ที่มีความเข้ากัน เอ้ย มีความเข้ากันได้แบบโดยพิเศษนะครับผม ถึงผมจะดูเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ แต่ผมก็พอสามารถเข้าใจได้ อืม ในเมืองที่พระเอกอยู่มันก็เป็นเมืองโดมกระจกเคลื่อนที่ ก็จะมีตอนหนึ่งจะจะได้เห็นซากอารยธรรมของมนุษย์ที่เคยมีก่อนหน้านี้นะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่ามันเออมาแบบแบบไออะไรนะพัฒนาเออซากเมืองพวกนั้นมันอยู่มาแล้วกี่ปี อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แต่ความรู้สึกที่ได้ดู Darling in the franxx ก็ค่อนข้างที่จะสนุกดราม่าแล้วก็แอคชั่นด้วย ถือว่าสนุกใช้ได้เลยเรื่องนี้ ผมก็ให้เรื่องนี้อยู่ที่ สิบ เต็ม สิบ นะครับผมในความสนุก ส่วนเนื้อเรื่องก็ประมาณอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับผม ก็มันค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย อ่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคลิป เอ่อ Darling in the franxx ซีซั่นสอง อันนั้นอาจจะเป็นซีซั่นสอง หรือว่าเป็นภาคพิเศษหรือภาคเสริมที่แบบจากพระเอกจากปฏิบัติการการจักรกลหุ่นยนต์นะครับ เปลี่ยนมาเป็นแนวคล้ายๆแนวโรงเรียนที่หลายๆเรื่องเคยทำอย่างเช่นเรื่อง Angel Beats หรือแผลพิชิตนางฟ้าหรือเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับผม ถ้างั้นวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้สนุกกับวันปีใหม่นะครับผม บ๊ายบาย